สวัสดีค่ะ กนกพรสังคปรีชา หนึ่งเจ็ดเจ็ด สวดเพียรพระปิดตายอดเศรษฐีลาวหลวงปู่ทวด ครั้งที่ สี่สิบสอง วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ บัดนี้เป็นครั้งที่ สี่สิบสอง ตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้ากนกพรสังคปรีชาขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจริยบูชา แด่องค์พระกวัมปติเถระเจ้า หลวงปู่ องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์ของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเรสุ อัตราคันฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชสาสุนันตุสักขโมคทัง สักเคกาเมสรูเปกิริสิขลตเตจันตาริเควิมาเนทีเประเทจะคาเมตลุวนาคหาเนเคหาวตุมิหิเคเตภุมมาจยันตุเทวาชาลาทลาวิสเมยขคันทัพพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนาสาทโวเมสุนันตุธัมมัสสวนากาโรอายัมปทันตาธัมมัสสวนากาโรอายัมปทันตาธัมมัสสวนากาโรอายัมปทันตา บทสวดนมัสการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวเชนะโสติเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถ อัฏฐายะสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัมภาปันโตสัมโพธิมุตตมะ เอเตนะสัจจวเชนะมาโหนตุสัมภุปัทถวา มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัมภาปันโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวเชนะมาโหนตุสัมภุปัทถวา มหาการุณิโกนาโถ สุขายะสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัมภาปันโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวเชนะมาโหนตุสัมภุปัทถวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกัง สมยัง ภควา สาเกสุงวิหารติ กปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหาตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสังเตหิ สัพเพเหวะ อรหันเตหิ ทัสสหิจโลกธาตุหิ เทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆจะ อัตโขจตุนนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิ อยังโคภควาสักเกสุงวิหารติ กปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหาตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสัตเตหิ สัพเพเหวะ อรหันเตหิ ทัสสหิจโลกธาตุหิ เทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆจะ ยันนูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะ อุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยยามาติ อัตโขตาเทวตาเสยยถาปิ นามะพะละวาปุริโสสัมมิชิตังวาพหังภาษาเรยะภาษาลิตังวาพหังสัมมิเชยะเอวะเมวะสุทาวา เสสุ เทเวสุอัตราหิตาภควโต ปุระโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอัทสุงเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสัมมโยปวัณณสมิงเทวกายาสมาคตาอัคตมหาอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตรัตตาภิกขโวสมาทหังสูงจิตตอัตโนอุชุกามะกังสุสารถีวเนตานิกเหตวาอินทริยานิรักขันติปัตถิตาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปริคังอินทขีลังโอหจมะเมชาเตจรติสุทธาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโกอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตขมิสันติอปายาภูมิงปหายามนุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอามันเตสีเยปุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังฆจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอปะเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุเสยยะธาปิไมยหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอต เอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยะธาปิไมยหังเอตระหิอจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิตังสุนาทาสาธุกังมนสิกโลทะภาสิสามีติ เอวัม ภันเตติโข เต ภิกขุ ภะคะวะโต ปัญจันโสสุง ภะคะวา เอตทะโวจะ สิโลกมนุกัสสามิยะถะภุมมาตทัสสิตาเยสิตาขิริคัมภลังปะหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสัลลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุทธาวิปัสสนมนาวิราพินโยปัจจสเตยตวาวเนกาปิลวัฏเวตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนละเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอัตตปมะกะลุงสุตวาพุทธสสาสนังเตสัมปาตุระหุงญาณังอมนุสสานัทสนังอเปเกสตมัตถุงสหัสสังอัทสัตตลิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานมัทสุงอเปเกนันตมัตถุงทิสาสัพพาพุตาหุงตัจจะสัพพังอภิญญายะววคิตวานะจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนละเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาทะภิกขโวเยโวหังกิจยิสามิคิลาหิอนุปุพพโสสัตตสหัสสาวายะขาภูมากาปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยะสันสิ ยะสันสิโนโมทมานาอภิกามุภิกุนางสมิติงวานังชาสหัสสาเหมวตายะขานานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยะสันสิโนโมทมานาอภิกามุภิกุนางสมิติงวานังสาตาคิลาติสหัสสายะขานานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยะสันสิโนโมทมานาอภิกามุภิกุนางสมิติงวานังอิเจเตโสระสสหัสสายะขานานันตวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยะสันสิโนโมทมานาอภิกามุภิกุนางสมิติงวานังเวสามิตาปัจจสตายะขานานันตวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยะสันสิโนโมทมานาอภิกามุภิกุนางสมิติงวานังคุมพิโลราชกหิโกเวปุรัสสะนิเวสนังพินโยนางสัตตสหัสสังยักขานังปยิรุปาสติคุมพิโลราชกหิโกโสปาคัสสมิติงวนังปุริมัจจทิสังราชาทัตตลัตโถปสาสติคันทัพพานังอธิปติมหาราชายสันสิโสปุตตาปิตัสสะพะหโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสันสิโนโมทมานาอภิกามุภิกุนางสมิติงวนังทักขิณจักทิสังราชาวิรุฬโหตปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสันสิโสปุตตาปิตัสสะพะหโวอินทนามามหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสันสิโนโมทามานาอภิกามุภิกขุนางสมิติงวนังปัจฉิมจาทิสังราชาวิรูปโกปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสันสิโสปุตตาปิตัสสะพะหโวอินทานามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสันสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนางสมิติงวนังอุตรจักทิสังราชากุเวโรตัปปสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสันสิโสปุตตาปิตัสสะพะหโวอินทานามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสันสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนาสมิติงวนังปุริมาทิสังทัตตลัตโถ ทักขิเนนะวิรุฬหโกปัจฉิมเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตาโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาททัลละมานาอัทสุงวเนกาปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวจานิกาสทามายากุเตนทุเวเตทุวิภูจวิภูโตสหจันทโนกามเสโถจะกินนุคันทุนิคันทุจะปนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตาริจิตตเสโนจะคันทัพโพนโรราชาชโนสโพอาคูปัจจสิโขเจวติมพรู สุริสุริสุริยวัชสะเอเตจันเยจราชาโนคันทปาสหราชุพิโมทมานาอภิกามุภิกุณาสมิติงวนาอาถาคูนาภาษานาคาเวสาระสหตัชกากัมพลสัตลาอาคูนปายาคาสหยาติพิยามุนาทตลัฏฐาจะอาคูนาคายสันสิโนเอลาวโนมหานาโคโสปาคัสมิติงวนัง เยนาคาลาเชสหสาหารติทิพาทิชาปักขีวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนมัชชปตาจิตตลาสุปันนาอิติเตสะนามังอภยันตถานาคาราชานามาสีสุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธสันนาหาหิวาจาหิอุปวหายันตานาคาสุปันนาสรณมกะ สรณมกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโลวาสวัสเสเตอิทิมันโตยสันสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคัสสะเวปจิตติสุจิตติจาปหาราโทนมุจีสหสตัจจะ นมุจีนมุจีสหสตัจจะภริงบุตตานังสัพเพเวโรจนามกะสันนยหิตวาภริงเสนังราหุพัทุมุปากมุสมโยธานิพันทันเตภิกุณาสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุวารุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะ ยะสสะ ยะสะสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสันสิโนทัสเสเตทัสทากายาสพเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสันสิโนโมทมานาอภิกามุภิกุณาสมิติวนาเวทูจะเทวาสหริจะสมาจะทุเวยมาจันทันสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุราคิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุราคิตานักขัตตานิปุราคิตวาอาคูมันทวราหกาวาสูนางวาสโวเศโถสักโกปาคะปุรินทโททัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสันสิโนโมทมานาอภิกามุภิกุณาสมิติงวนังอัฏฐาคูนาภาษา อัฏฐาคูสหภูเทวาชลามขิสิขาริวะอริทกาจโรชาจะอุมมาบุพนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอตุตาจะอเนชกาสุเลยรุจิลาอากูอากูวาสวเนสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานันตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสันสิโนโมทามานาอภิกามุภิกุณาสมิติงวนัง สมานามหาสมานา มนุสสามนุสุตตมา คิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอัฏฐาคูหารโยเทวาเยจโรหิตวาสิโน ปารคามหาปารคาอาคูเทวายสันสิโนทัสเสเตทัสทากายาสพเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสันสิโนโมทามานาอภิกามุภิกุณาสมิติงวนังสุกากะลุมหาอรุณาอาคูเวคนัสสา สหโอทาตะขยหาปโมคาอาคูเทวาวิจักขณาสทามันตาหาลักขชา มิสกาจยสันสิโนทนยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติทัสเสเตทัสทากายาสเพนานันตวันิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสันสิโน โมทมานาอภิกามุภิกุณาสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากัตถกาจยสันสิโน สัมพิตกามารเศรษฐาโชตินามาจะอาสวานิมนรติโนอากูอัฏฐาคูปรณิมิตาทัสเสเตทัสทากายาสเพนานันตวันิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสันสิโนโมทมานาอภิกามุภิกุณาสมิติงวนัง สัทเทเตเทวานิกายาสพเพนานันตวันิโนนามันนวเยนะอาคัญชุงเยจันเยสัทธิสาสหปวุฒชาติมัคขีลังโอคตินนมนาสวังทักเขโมคตาลังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพรหมา ปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหสันนางกุมารโรติโสจะโสปาคสมิติวนังสหัสพรหมโลกานังมหาพรหมาพิติทติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสันสิโสทัสเสทะอิสราอาคูปเจกวัสวัตติโน เตสัญจามาชโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรหมเก มาระเสนาอภิกามิปัสสะกันนหสะมันทิยัง เอทะคันนหทะพันธทะลาเคนะพันธมันทุโวสมันตา ปริวาเลทะมาวุมุจิทะโกจินัง อิติตัทธามหาเสโนกันนะหาเสนังอเปสยิปานินาตระมาหะจะ สลังกตวานะเพละวังยะธาปวุสโก เมโคทนายันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุทาวติ สังกุโทอสยังวเสตัจจะสัพพังอภิญญายะววคิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนละเตมาระเสนาอภิกันตา เตวิชานาถาภิกขโวเตจะอัตตปะมะกรุงสุตตวาพุทธสะ สาสนังวีตลาเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิ อิชยุงสัพเพวิชิตะสังคามาพยาติตายสันสิโนโมทันติ สหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตตาติ บทสวดจุลชัยปรกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสารตนะตยธรรมิกา เตชะประสิทธิปสีเทวา นารายปรเมสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจะจะตุโรกาคัมภีรคกา สมุทธาภูตุงคังคาจะสพรัมมะชัยประสิทธิภวันตุเต ชัยยาชัยยาธรณิธรณีอุทธิอุทธินาทีนาทีชัยยาชัยยาคาโตคาคนละตนละนิไส นิไลไสเสนาเมรุราชพลนรชีชัยยะชัยยะคัมภีระโสภีนาเคนทนาคีปีศาจภูตะกาลีชัยยะชัยยะทุนนิมิตาโรคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาธานมุขชาชัยยะชัยยะวรุณมุขสาตราชัยยะชัยยะจัมปาทินาคกุลคันโทกชัยยะชัยยะคัชคนนตุรงสุการผู้ชงสีหพยัคฆาทีปาชัยยะชัยยะวรุณมุขยาตราชิตาชิตาเสนารีปุณสุทธินรดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวี ชัยยะชัยยะธรณีตะเลสทาสุชัยยะชัยยะชัยยะธรณีสันตินสทาชัยยะชัยยะมังคลาสันติน มังคลาลัตยาภวะเกชัยยะชัยยะวรุณยักเขชัยยะชัยยะลักขเสสุรภุชเตชาชัยยะชัยยะพรหมเมธคณาชัยยะชัยยารา ราชาธิราสัจชัยชัยยะชัยยะปัทวิงสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโรหโรหรินเทวาชัยยะชัยยะพรัมมาสุรโคชัยยะชัยยะนาโควิรุณหโก วิรูปโขจันทิมาระวิอินโทจะเวนเตยโยจะกุเวโรวรุโนปิจะอัคคิวายโยจะปาชุนโหกุมารโรทัตตลัทธโกอัฏฐา ลสะ มหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาระ ปัสสะอาทโยอิสิโน สาวกาสัพพาชัยยะราโมภวันตุเตชัยยะธัมโมจะสังโฆจะ ทัสสปาโรจะชัยกัง เอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะโสถีภวันตุเต เอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยมังคลัง ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอายังมารัสสะจะปาปิมะโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยะตถา พรหมคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอายังมารัสสะจะปาปิมะโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยะตถาอินทคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอายังมารัสสะจะปาปิมะโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยะตถานาเทวคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมะโต อายังมารัสสะจะปาปิมะโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยะตถาสุปันนคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอายังมารัสสะจะปาปิมะโตปราชโยอุโคสยัม โพธิมันเต ปโมทิตาชัยยะตถานาคคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอยังมารัสสะจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยะตถาสะ สะพรัมมคณามเหสีโนชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิเชียนสุเชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสวัทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอคัปปโตปโมทติสุนาขันตังสุมังคลังสุปภาตะสุติตังสุขโนสมุโตจัสุยิถังพรัมมจาริสุปทะกินังกายกัมมังวาจากัมมังปทะกินังปทะกินังมโนกัมมังปณิทีเตปทะกินาปทะกินา นิกตวานาลพันตัตเถปทะกิเน เตอัฏฐรัตถาสุขิตาวิรุณหาพุทธสาสเนอโลคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภิสุนันตุโคนโตเยเทวาอสมิงฐาเนอธิคตา ทีกาทีคายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินาสาสนังยากาจิปัฏฐนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรถายุตตกาเลปวัสสันตุวัสสังวัสสาวราหกาโลโลคาจุปัทถวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาระหัง บทสวดธรรมนิยามตัง บทสวดธรรมนิยามสุตตัง เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหรติเชตวะเน อนาถบิณฑิกัสสะอาราเมตัตถโขภควาภิกขุอามันเตสีภิกขโว ภทันเตติเตภิกขุภควโตปัญจันโสสุงภควาเอตทะโวจะอุปาทาวาต อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภาชติอุตานีกโรติสัพเพสังขาราอนิจจติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภาชติอุตานีกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาสัพเพธัมมาอนันตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสัมเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสัมเมตวาอจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภาชติอุตานีกโรติสัพเพธัมมาอนันตาติอิทัมโวจะภควาอัตมนา เตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถาแปล อตีตัง นานวาคะเมยยะ นัมปติกังเข อนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะทัตตีตัมปะหีนันตัม อัปปัตตัญจะ อนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนัญจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติ อสังหิรัง อสังกุปปัง ตังวินทามนุภรูหะเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆ อย่างแจ่มแจ้ง ไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเจวะกิจจมาตัปปังโก ชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังคะลันเตนะ มหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิง อโหรัตตมะตันทิตัง เตตังเวภันเทกรัตโตติ สันโต อัจจิคเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมเรียก มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธัมมสังเวคปัจจเวกขณะแปล สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนันตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสังมยามริตพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วะตะ ควรที่จะสังเวช อยังกายโยอจีรัง สังขารนี้มิได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโน ครั้นปราศจากวิญญาณ ฉุนโท อันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติ ปัทวิง จะนอนทับซึ่งแผ่นดิน กลิงคะลังอิวะนิรันถัง ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนหาประโยชน์มิได้ อนิจจาวัตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปัชชิตวานิรุชฌันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสโมสุโข ความเข้าไประงบ ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะริงสุจะมะริสเร ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตเทวะหังมะริสามิ เราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอทังสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิจจิ ยังกิจจิกุสลังกัมมัง สัพเพหิพะเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุ สุนันตุพลโตเยเทวาสมิงฐาเน อธิคตาทีฆายุกาสัทธาโหนตุ สุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ มาตาปิตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพยาติกาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพอญาติกาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพปิสา สัพเพยะขา สัพเพเปตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพนักขัตตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพเทวาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพสามานิ สามาตินังสมิชชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตวาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตวาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตวาคันติมายะอิติภควา ปัตติทานคาถา ยาเทวตา สันติวิหารวาสินีถูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงดาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสถิงกโลนเตทาวิหารมันทะเลเถราจมัชชานวกาจะภิกขโวสารามิกาธนปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิขมาจะอิสลาสัปปานะภูตาสุกิตาภวันตุเตพัชลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปปาติกานิตยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสัพเพปิทุกขสกาลนตุสังขยังทาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคลาสังโฆโหตุสมัคโควะหัตถายะจะหิตายะจะอัมเหรคตุสันธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุฒิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเตปสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวชันโตกาเรเทโวปวัสสตุวุธิ ภาวายะสตานังสมิทังเนตุเมธานิงมาตาปิตาจะอัตตระชังนิจจังรักขันติปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนะคาถา ทุกขปัตตาจะนิทุกขาพยปัตตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตวาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัมภสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายะสีลังลักขันตุสัพพทาภวนาภิรตาโหนตุคันฉันตุเทวตาคตาสุมังคละคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสทีโหนตุนิรันตลังโหตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสทีโหนตุนิรันตลังโหตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสทีโหนตุนิรันตลัง สัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสรรพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจน ขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบทในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพร น้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวง ที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพ อันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคล แก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ สาธุ